ผมเนี่ยเป็นลูกครึ่งไทยมาเลนะคะตัวผมเองเนี่ยเป็นคนชอบเลียเลียแขนเลียขาเลียผิวหนังเลียทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นของภรรยาเนี่ยค่ะคุณหมอคือชอบมากถ้าวันไหนไม่ได้เลียเนี่ยเขาจะรู้สึกปวดหัวนะคะแต่ทีนี้เนี่ยปัญหาคือภรรยาไม่ชอบแล้วก็เบื่อมากด้วยทำให้มีปัญหาครอบครัวกันอยากถามว่าแบบนี้เนี่ยผิดปกติไหมอาการแบบนี้ต้องรักษาอย่างไรค่ะ
เรื่องของการชอบเลียเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็เป็นพฤติกรรมทางเพศอย่างหนึ่ง คู่เราต้องชอบด้วย ไม่ต่างกับการมีทำรักด้วยปาก
ค่ะ อา
หรือทำรักทางทวารหนัก หรือการจุมพิตหรือการจูบ ทีนี้ถ้าคู่เราไม่ชอบเนี่ย ก็ต้องไปหาสาเหตุว่าทำไมไม่ชอบหนึ่งเรามีกลิ่นปากหรือเปล่าสองเราทำถูกกาลเทศะหรือเปล่า
อืม ค่ะ
อันที่สามก็คืออาจจะเป็นส่วนที่แฟนไม่อยากให้เลีย เช่นเขารู้สึกว่า
อืม
มันมีกลิ่น เช่นกลิ่นรักแร้
อา
กลิ่นอะไรที่เราไปเลีย การแก้ไขทุกปัญหานะคะ ก็คือการสื่อสารกัน
ค่ะ
ต้องถามเขาว่าทำไมเขาไม่ชอบ เป็นอย่างที่ชัญวลีพูดไหม1ใน3ข้อไหม
ค่ะ
เพราะเรื่องเหล่านี้เป็นพฤติกรรมทางเพศที่ต้องตกลงกัน แล้วก็คุยกันทั้งสองฝ่าย ถ้าคุยกันได้ก็จะสามารถปรับให้เกิดความชอบทั้งสองฝ่ายได้ เช่น แฟนบอกโอ้คุณจะ เลียยังไงก็ได้ขอเป็นเวลาส่วนตัว
อา
โอเค
แบบเนี้ยเขาควรจะไปพบจิตแพทย์ไหมคะคุณหมอถ้าอยากจะแก้ปัญหาครอบครัวนี้จริงๆอยากจะรักษาความสัมพันธ์กับคุณภรรยาไว้จริงๆเนี่ยค่ะ
คุยไปแล้วไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ เราก็รู้สึกหงุดหงิด เราอาจจะเป็นอาการย้ำคิดย้ำทำที่ต้องเลียตลอดเวลา
อื มๆๆๆ
นะคะ
ค่ะ
เราไม่สามารถยับยั้งพฤติกรรมได้แต่แฟนก็ไม่ชอบ อันนี้พบจิตแพทย์ค่ะ
ค่ะ
จริงๆแล้วไม่ใช่เฉพาะเรื่องเลียนะคะ
ค่ะ
เรื่องของ oral sex ก็เช่นเดียวกัน
อืม อาค่ะ
อีกฝ่ายไม่ชอบเลยนะคะ ก็ต้องคุยกันแล้วก็ต้องตกลงกัน ปัจจุบันมันมี
ค่ะ
sex toy เยอะ ดังนั้นบางสิ่งที่เราไม่อยากคู่นอนเราไม่ชอบก็สามารถใช้ sex toy ได้
อืมๆ
ลองคุยกันค่ะ สื่อสารกันนะคะ น่าจะหาทางออกได้นะคะ
<chuckles> ค่ะอะถ้าหาทางออกร่วมกันไม่ได้ปรึกษาคุณหมอให้คุณหมอเป็นตัวช่วยให้คุณหมอช่วยนะคะ
รักคืออะไร